สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ของ วี ไอ พี นะครับ ของวันที่แปดนะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับดาวโจนส์นี้จะมีทุกๆวันเลยนะครับ มีทุกๆวันเลย ออกเวลาสองยามครึ่งนะครับ เที่ยงคืนครึ่งนะครับ ของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ เป็นหลักนะครับ ทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ก็ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่อง vip tammada นะครับอืม ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆๆนะ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ เป็นหลักนะ ส่วนท่านใดจะนำไปใช้ในการลงทุนนะครับ ก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปใช้นะครับ เพราะว่าการลงทุนนั้นย่อมมีความเสี่ยงสูงนะครับ เลขเดี๋ยวมาเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวไม่มาอะไรเงี้ยก็สลับกันไปนะครับ มันคงไม่มาตลอดไปเนาะประมาณนี้ เมื่อวานนี้ก็เข้าอยู่นะครับ เข้าหกสองนะ เมื่อวานนี้ให้ห้าหกเจ็ดเน้นที่ห้ากับหก มาหกสองเลยนะครับ เต็มเต็มเลยนะครับ ไม่ต้องกลับด้วย อ่าขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่าน แล้วก็ขอแสดงความยินดี กับทุกๆท่านที่โชคดีนะครับ วันนี้เราก็มาชมกันต่อนะครับว่าวันที่แปดนะครับ จะมีเลขอะไรบ้างเราก็มาชมนะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่แปดนะครับสาม สี่ ห้านะครับ เน้นที่สามกับสี่นะครับ สามอะไรสาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม แปด แปด สาม สาม เก้า เก้า สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สามนะครับ ส่วนสี่นะครับเจ็ด สี่ สี่ เจ็ด แปด สี่ สี่ แปด เก้า สี่ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์นะครับ ตัวรองคือห้านะรอง ห้า ห้าอะไรห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า แปด แปด ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้านะครับ ถ้าจะรูดก็รูดสามกับสี่นะครับอืม สี่เลยนะครับอืม สามกับสี่นะครับรูดนะ แต่ถ้าใครชอบห้าก็จับไปนะครับ อืม ครับรูดนะถ้าเกิดใครสายรูดว่างั้นเถอะส่วนมากสายรูดจะโชคดีละประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ จดทันเนาะจดไม่ทันเอามือแปะวิดีโอพักไว้ก็ได้ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะคืนนี้นะ สองยามครึ่งเที่ยงคืนครึ่งนะครับใครยังไม่นอนก็ลุ้นใครนอนแล้วก็มาลุ้นตอนเช้าก็ได้ครับขอให้เคฟูเคฟูนะ เงินทองไหลมาเทมาร่ำร่ำรวยๆครับสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ